ทุกท่านค่ะ นี่นะ ประตูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสดใส นี่นะคะ องค์งดงามมากเลยนะคะ ก็ขออนุญาตมาทำแค่ใกล้ๆนะงดงามประณีต ประตูแกะสลักด้วยไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะ แกะเป็นรูปต่างๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะ ที่เราเข้ามาด้านนี้ประตูก็สวยงดงามมากเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จะขอกราบไหว้พระท่านก่อน เดินขึ้นไปด้านในแล้วนะคะไปกราบบูชาพระท่านนะคะ กราบองค์ สมชื่อเป็นวัดพระอารามหลวงจริงนะคะนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่นะ ประตูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสดใส นี่นะคะ งดงามประณีต ประตูแกะสลักด้วยไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะ แกะเป็นรูปต่างๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะนะคะจะมีด้านใน ทางนี้เป็นประตูไม้ไม้ทั้งนั้นเลยนะคะสวย งดงามมาก นี่ก็จะหลังคานี่ก็จะสร้าง เป็น ที่เราเข้ามาด้านนี้ประตูก็สวยงดงามมากเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จะขอกราบไหว้พระท่านก่อน องค์งดงามมากเลยนะคะ ก็ขออนุญาตมาทำ แค่ใกล้ๆนะ ว้าวองค์งดงามมากนะคะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะพญานาคนะคะเดี๋ยวนี้จะเข้าไปด้านในไปกราบสักการะท่านนะคะ เดินไปขึ้นไปพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะ ถอดรองเท้านะคะงดงามประณีต ประตูแกะสลักด้วยไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะ แกะเป็นรูปต่างๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะ นี่นะคะทุกท่านจ้ะ ก็จะได้ดูบานประตูบานเกตนะคะ ไปรอบๆนะคะ นะคะ ค่ะ อืม ไม้แกะสลักไม้สักนะคะนั่น ไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะ สวยงามมากเลย พญานาคนะคะเดี๋ยวนี้จะเข้าไปด้านในไปกราบสักการะท่านนะคะ เดินไปขึ้นไปพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะ ถอดรองเท้านะคะ ว้าวองค์งดงามมากนะคะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะทุกท่านค่ะ นี่นะ ประตูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสดใส นี่นะคะ สมชื่อเป็นวัดพระอารามหลวงจริงนะคะ เดินขึ้นไปด้านในแล้วนะคะไปกราบบูชาพระท่านนะคะ กราบองค์ นี่นะคะทุกท่านจ้า ก็จะได้ดูบานประตูบานเกตนะคะ ดูไปรอบๆนะคะ เดินขึ้นไปด้านในแล้วนะคะไปกราบบูชาพระท่านนะคะ กราบองค์ นะคะจะมีด้านใน ทางนี้เป็นประตูไม้ไม้ทั้งนั้นเลยนะคะสวย งดงามมาก นี่ก็จะหลังคานี่ก็จะสร้าง เป็น ที่เราเข้ามาด้านนี้ประตูก็สวยงดงามมากเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จะขอกราบไหว้พระท่านก่อน สมชื่อเป็นวัดพระอารามหลวงจริงนะคะ ที่เราเข้ามาด้านนี้ประตูก็สวยงดงามมากเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จะขอกราบไหว้พระท่านก่อน ว้าวองค์งดงามมากนะคะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะนี่นะคะ พระวัดพระอารามหลวงนะคะ วัดมหาวนารามนะคะเดี๋ยวจะ นี่เป็นอุโบสถนะคะด้านนอก ว้าวองค์งดงามมากนะคะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ นี่นะคะทุกท่านจ้า ก็จะได้ดูบานประตูบานเกตนะคะ ดูไปรอบๆนะคะ ว้าวองค์งดงามมากนะคะ เข้ามาด้านในแล้วนะคะ เดินขึ้นไปด้านในแล้วนะคะไปกราบบูชาพระท่านนะคะ กราบองค์ ที่เราเข้ามาด้านนี้ประตูก็สวยงดงามมากเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จะขอกราบไหว้พระท่านก่อนนะคะ ทุกท่านค่ะ นี่นะ ประตูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสดใส นี่นะคะ องค์งดงามมากเลยนะคะ ก็ขออนุญาตมาทำแค่ใกล้ๆนะนี่นะคะ พระวัดพระอารามหลวงนะคะ วัดมหาวนารามนะคะเดี๋ยวจะ นี่เป็นอุโบสถนะคะด้านนอก สมชื่อเป็นวัดพระอารามหลวงจริงนะคะ โอ้งดงามมากเลยนะคะ ก็ขออนุญาตมาทำแค่ใกล้ๆนะคะ สมชื่อเป็นวัดพระอารามหลวงจริงนะคะนะคะจะมีด้านใน ทางนี้เป็นประตูไม้ไม้ทั้งนั้นเลยนะคะสวย งดงามมาก นี่ก็จะหลังคานี่ก็จะสร้าง เป็นประตู นี่นะ ประตูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสดใส นี่นะคะ ที่เราเข้ามาด้านนี้ประตูก็สวยงดงามมากเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จะขอกราบไหว้พระท่านก่อนทุกท่าน นี่นะ ประตูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสดใส นี่นะคะทุกท่าน นี่นะ ประตูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสดใส นี่นะคะทุกท่าน นี่นะ ประตูด้านในก็จะเป็นสีแดงสวยสดใส นี่นะคะ เดินขึ้นไปด้านในแล้วนะคะไปกราบบูชาพระท่านนะคะ กราบองค์ ค่ะ ไม้แกะสลักไม้สักนะคะนั่น ไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะ สวยงามมากเลย โอ้งดงามมากเลยนะคะ ก็ขออนุญาตมาทำ แค่ใกล้ๆนะงดงามประณีต ประตูแกะสลักด้วยไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะ แกะเป็นรูปต่างๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะ ค่ะ ไม้แกะสลักไม้สักนะคะนั่น ไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะ สวยงามมากเลย ที่เราเข้ามาด้านนี้ประตูก็สวยงดงามมากเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จะขอกราบไหว้พระท่านก่อนนะคะ นะคะ นี่นะคะ พระวัดพระอารามหลวงนะคะ วัดมหาวนารามนะคะเดี๋ยวจะ นี่เป็นอุโบสถนะคะด้านนอกงดงามประณีต ประตูแกะสลักด้วยไม้สักทั้งนั้นเลยนะคะ แกะเป็นรูปต่างๆนะคะ นี่นะคะเดี๋ยวจะ พญานาคนะคะ เดี๋ยวนี้จะเข้าไปด้านในไปกราบสักการะท่านนะคะ เดินไปขึ้นไปพร้อมกันเลยนะคะเพื่อนๆจ้ะ ถอดรองเท้านะคะ จะมีด้านใน ทางนี้เป็นประตูไม้ไม้ทั้งนั้นเลยนะคะ สวย งดงามมาก นี่ก็จะหลังคานี่ก็จะสร้าง เป็นนี่นะคะ พระวัดพระอารามหลวงนะคะ วัดมหาวนารามนะคะ เดี๋ยวจะ นี่เป็นอุโบสถนะคะ ด้านนอก ที่เราเข้ามาด้านนี้ประตูก็สวยงดงามมากเลยนะ เดี๋ยวขออนุญาตนะคะ จะขอกราบไหว้พระท่านก่อนนะ นี่นะคะทุกท่านจะ ก็จะได้ดูบานประตูบานเกตนะคะ ดูไปรอบๆนะคะ